สวัสดีค่ะนักเรียน ครูรุ่งทิพย์ธรรมนามนะคะ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ สืบเนื่องจากบทเรียนที่ผ่านมา ถ้าใครจำได้ บทเรียนที่ผ่านมาคุณครูสอนในเรื่องของ there is there are ในส่วนของรายละเอียดเนื้อหาต่างๆนะคะ ส่วนบทเรียนในวันนี้คุณครูก็ยังคงสอนในเรื่องของ there is there are เหมือนเดิม แต่จะเป็นการสอนในส่วนของการวิเคราะห์แบบทดสอบและการทำแบบทดสอบเกี่ยวกับ there is there are นะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกวิเคราะห์แบบทดสอบและทำแบบทดสอบ คุณครูขอชี้แจงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถวิเคราะห์แบบทดสอบและทำแบบทดสอบเกี่ยวกับ there is there are ได้ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกวิเคราะห์แบบทดสอบ แล้วก็ทำแบบทดสอบนะคะ คุณครูขอทบทวนในส่วนของรายละเอียดเนื้อหาก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูความหมายของ there is there are นะคะ There is there are นะคะ หมายถึงมี ใช้เพื่อบอกว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ การที่เราจะบอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถเรียงประโยคได้ดังนี้เลยนะคะ ขึ้นต้นด้วย there is หรือ there are นะคะ ตามด้วย subject subject ในที่นี้คือสิ่งที่เราจะบอกว่ามีนะคะ ตามด้วย place นะคะ place คือสถานที่ there is หรือ there are นะคะ เรายังสามารถเขียนในรูปย่อได้ด้วยนะคะ ซึ่ง there is นะคะ เราสามารถเขียนในรูปย่อได้ว่า there's ส่วน there are นะคะ เราสามารถเขียนในรูปย่อได้ว่า there there เราจะสังเกตเห็นว่ามีทั้ง there is และ there are นะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่า ตอนไหนจะใช้ there is ตอนไหนจะใช้ there are There is นะคะจะใช้กับคำนามเอกพจน์และก็คำนามนับไม่ได้นะคะคำนามเอกพจน์นะคะถ้าเราจำได้จากบทเรียนที่แล้วนะคะคุณครูจะให้หลักการจำง่ายๆเลยถ้าเราพูดถึงคำนามเอกพจน์ให้เรานึกถึงไม้ นึกถึงอะไรคะนึกถึงไม้เอกนะคะ ซึ่งไม้เอกมี1ขีดนะคะนั่นหมายความว่าคำนามเอกพจน์มีแค่1สิ่ง1อย่างนะคะ ส่วนคำนามนับไม่ได้นะคะ ส่วนมากนะคะจะเป็นน้ำเป็นผงเป็นเม็ดเล็กๆนะคะหรือแม้กระทั่งเส้นผมของเรานะคะที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะคงไม่มีใครมานั่งนับนะคะ ส่วน there are นะคะจะใช้กับคำนามพหูพจน์ จากบทเรียนที่แล้วนะคะคุณครูก็ให้หลักการจำง่ายๆไปเหมือนกันพูดถึงคำนามพหูพจน์ให้เรานึกถึงหูของเราว่าหูของเรามีสองข้างนั่นหมายถึงว่าคำนามที่มีตั้งแต่2ขึ้น ไปนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทบทวนในส่วนของรายละเอียดเนื้อหากันเสร็จแล้วนะคะเรามาวิเคราะห์แบบทดสอบและทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันซึ่งวันนี้คุณครูเตรียมแบบทดสอบมาให้นักเรียนทั้งหมด8ข้อเรามาเริ่มจากข้อที่1กันเลยค่ะ ถ้าเราจะวิเคราะห์แบบทดสอบเพื่อหาคำตอบเราจะเริ่มจากตรงไหนดี 1. ดูว่าประโยคนั้นๆเป็นประโยคประเภทไหน ประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามดูที่ไหนคะดูที่เครื่องหมายท้ายประโยคนะคะ 2. หา subject ในประโยคนั้นให้เจอ subject คืออะไร subject คือสิ่งที่บอกว่ามีในประโยคนั้นๆนะคะ 3. วิเคราะห์ subject ว่าเป็นคำนามประเภทไหน คำนามเอกพจน์คำนามพหูพจน์หรือคำนามนับไม่ได้ 4. มาดูช้อยเพื่อทำการตัดช้อยและหาคำตอบในลำดับต่อไป เรามาฝึกวิเคราะห์กันในข้อที่1เลยนะคะ Blank a big tree in the park. Blank a big tree in the park. ประโยคนี้นะคะเป็น ประโยคบอกเล่านะคะ subject ในประโยคนี้คือคำว่า a big tree a big tree แปลว่าต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นนะคะถ้าเราจำได้นะคะ คุณครูเคยสอนไปแล้วนะ ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นถือเป็นคำนามประเภทไหนคะ มีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างถือเป็นคำนามเอก พจน์นะคะเรามาดูช้อยนะคะเพื่อทำการตัดช้อยและหาคำตอบนะคะ A Are there are there ขึ้นต้นด้วย are ตามหลังด้วย there นะคะ เราจะใช้นำหน้าประโยคคำถามใช่ไหมคะจำได้กันไหมคะฉะนั้นเราตัดช้อยข้อ A เลยนะคะ เพราะว่าโจทย์ของเรานะคะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ส่วน are there ใช้กับประโยคคำถามนะคะ B there is there is there is ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ เราเก็บไว้พิจารณาก่อน C there are there are ก็ใช้กับประโยคบอกเล่าเหมือนกันนะคะ ก็เก็บไว้ก่อน D is there is there ขึ้นต้นด้วย is ตามหลังด้วย there นะคะ ใช้กับประโยคคำถามนะคะ เราก็ทำการตัดช้อยเลย จาก 4 ช้อยนะคะ ก็เหลือ 2 ช้อยนะคะ คือ B กับ C แล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่าระหว่าง there is กับ there are นะคะคำไหนที่ใช้กับคำนามเอกพจน์ there is หรือ there are คะคำตอบที่ถูกต้องคือ There is นั่นเองค่ะ ส่วน there are เราใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ The correct answer is B. There is a big tree in the park. มาต่อข้อที่ 2 กันค่ะ Blank some sugar in the bowl. Blank some sugar in the bowl. ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ Subject ในประโยคนี้คือคำว่า some sugar. Some sugar แปลว่าอะไรคะ น้ำตาลปริมาณหนึ่ง น้ำตาลปริมาณหนึ่งถือเป็นคำนามประเภทไหนคะ คำนามเอกพจน์ คำนามพหูพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้คะ น้ำตาลเป็นเม็ดเล็กๆถือเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะทีนี้เรามาดูช้อยกัน A are there are there are there นะคะ เราจะใช้กับประโยคนี้ไม่ได้ เพราะว่า are there นะคะ ใช้กับประโยคคำถามนะคะ ตัดช้อยได้เลย B there is there is there is นะคะ ใช้กับประโยคบอกเล่าเก็บไว้ก่อน C there are there are there are ก็ใช้กับประโยคบอกเล่าเหมือนกันนะคะ เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ D is there is there is there นะคะ ใช้กับประโยคคำถาม เราตัดช้อยเลยนะคะ ก็จะเหลือ B กับ C ระหว่าง there is กับ there are นะคะคำไหนที่ใช้กับคำนามนับไม่ได้คะ There is หรือ there are คะ เรียนไปแล้วจำได้ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ there is นั่นเองนะคะ The correct answer is B. There is some sugar in the bowl. ข้อที่ 3 Blank 10 students in the classroom. Blank 10 students in the classroom. ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคคำถามนะคะ เราดูที่เครื่องหมายคำถามหรือเครื่องหมาย question mark นะคะ subject ในประโยคนี้คือคำว่า 10 students 10 students แปลว่านักเรียน 10 คน นักเรียน 10 คนเป็นคำนามประเภทไหนคะ คำนามเอกพจน์ คำนามพหูพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้คะ เป็นคำนามพหูพจน์นะคะมาดูช้อย ข้อ A are there are there are there นะคะ ใช้กับประโยคคำถามนะคะเราเก็บไว้ก่อนนะคะ B there is there is there is ใช้กับประโยคบอกเล่าเราตัดช้อยได้เลยนะคะ เพราะว่าโจทย์ของเราเป็นประโยคคำถามนะคะ C is there is there is there ก็ใช้กับประโยคคำถามนะคะ เราเก็บช้อยไว้ก่อน D there are there are there are ตัดช้อยได้เลย เพราะว่าใช้กับประโยคบอกเล่านะคะเหลือ A กับ C เรามาดูว่าระหว่าง are there กับ is there คำไหนที่ใช้กับคำนามพหูพจน์คะ Are there หรือ is there คะคำตอบที่ถูกต้องคือ are there นะคะ ส่วน is there จะใช้กับคำนามเอกพจน์ แล้วก็คำนามนับไม่ได้นะคะ The correct answer is A. Are there 10 students in the classroom? ข้อที่ 4 นะคะ Blank many books on the shelves. Blank many books on the shelves. ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ subject ในประโยคนี้คือคำว่า many books นะคะ many books คือ many books หมายถึงหนังสือหลายเล่มนะคะ หนังสือหลายเล่มเป็นคำนามประเภทไหนคะ คำนามเอกพจน์ คำนามพหูพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้คะ คำนามพหูพจน์นะคะเรามาดูช้อย A Are there Are there Are there นะคะ จะตอบข้อนี้ไม่ได้ เพราะว่าโจทย์ของเราเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ส่วน are there นะคะ จะใช้กับประโยคคำถามนะคะ เราตัดช้อยได้เลยค่ะ B Is there Is there ก็ใช้กับประโยคคำถามเหมือนกันนะคะตัดช้อย C There is There is There is นะคะ ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะเก็บช้อยไว้ก่อนนะคะ D There are There are ก็ใช้กับประโยคบอกเล่าเหมือนกันทีนี้เรามาดูว่าระหว่าง there is กับ there are คำไหนที่ใช้กับคำนามพหูพจน์คะคำตอบที่ถูกต้องคือ there are นะคะ ส่วน there is ใช้กับคำนามเอกพจน์ และก็คำนามนับไม่ได้ The correct answer is D. There are many books on the shelves. ข้อที่ 5 Blank a pen on the table. Blank a pen on the table. ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ subject ในประโยคนี้คือคำว่า a pen a pen แปลว่าปากกาหนึ่งด้าม มีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง เป็นคำนามประเภทไหนคะ คำนามเอกพจน์นั่นเองค่ะ เรามาดูช้อยนะคะ Are there Are there ใช้กับประโยคคำถามนะคะซึ่งตรงกับโจทย์นะคะ เข้าข่ายนะคะ เราเก็บช้อยไว้ก่อน B Is there Is there ก็ใช้กับประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ เก็บช้อยไว้ก่อนนะคะ C There is There is ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ ตัดช้อยเลย D There are There are ก็ใช้กับประโยคบอกเล่าเหมือนกัน ตัดช้อย เหลือ A กับ B ระหว่าง are there กับ is there คำไหนที่ใช้กับคำนามเอกพจน์คะคำตอบที่ถูกต้องคือ is there นะคะ ส่วน are there ใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ The correct answer is B. Is there a pen on the table?
ข้อที่ 6 Blank four apples in the basket. Blank four apples in the basket. ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า subject ในประโยคนี้คือคำว่า four apples. Four apples แปลว่าแอปเปิลสี่ลูก สี่ลูกคือ มีมากกว่าสองใช่ไหมคะ ถือเป็นคำนามประเภทไหนคะคำนามพหูพจน์นะคะ มาดูช้อยข้อ A ค่ะ A There is. There is ใช้กับประโยคบอกเล่าเราเก็บช้อยไว้ก่อนนะคะ B Is there. Is there ใช้กับประโยคคำถามนะคะ ตัดช้อยเลย C Are there. Are there ก็ใช้กับประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ ตัดช้อย D There are. There are ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ เหลือ2ช้อยคือ A กับ D There is กับ there are ระหว่าง there is กับ there are คำไหนที่ใช้กับคำนามพหูพจน์คะ There are นั่นเอง คำตอบที่ถูกต้องคือ there are นะคะ The correct answer is D. There are four apples in the basket. ข้อที่ 7 Blank five chairs in the living room. Blank five chairs in the living room. ประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม subject ในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ ใครหาเจอบ้างเอ่ย คำว่า five chairs นะคะ เก้าอี้5ตัว ถือเป็นคำนามอะไรคะ คำนามพหูพจน์นะคะ ช้อยข้อ A There is. There is. There is ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ ซึ่งโจทย์เป็นประโยคคำถามนะคะ ฉะนั้นตัดทิ้งได้เลย B Is there. Is there ใช้กับประโยคคำถามนะคะ เก็บช้อยไว้ก่อน C Are there. Are there ก็ใช้กับประโยคคำถามเหมือนกัน D There are. There are ใช้กับประโยคบอกเล่า เราตัดช้อยนะคะ เหลือ B กับ C Is there กับ are there คำไหนที่ใช้กับคำนามพหูพจน์คะ คำตอบที่ถูกต้องคือ are there นะคะ ส่วน is there ใช้กับคำนามเอกพจน์กับ และคำนามนับไม่ได้นะคะ The correct answer is C. Are there five chairs in the living room? เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ เย่เย่ข้อที่ 8 นะคะ Blank a pen on the table. Blank a pen on the table. ข้อนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีภาพมาให้นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องตอบคำถามให้ตรงตามภาพนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูช้อยข้อ A นะคะ ถ้าเราเลือกตอบข้อ A There is a pen on the table. แปลได้ว่ามีปากกาหนึ่งด้ามบนโต๊ะ แล้วเราก็มาดูที่ภาพ บนโต๊ะมีปากกาไหมคะ ไม่มี ฉะนั้นเราตอบข้อ A ได้ไหมคะ เราตอบไม่ได้นะคะ ตัดช้อยเลย B There are a pen on the table. เราจะตอบข้อ B ไม่ได้ เพราะว่า a pen นะคะ เป็นคำนามเอกพจน์ ส่วน there are นะคะ ใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ ใช้ด้วยกันไม่ได้ C There aren't. There aren't ก็เป็นรูปปฏิเสธของ there are นะคะ ที่แปลว่าไม่มี ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า there aren't ก็ใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ D There isn't. D There isn't แปลว่าไม่มีนะคะ ใช้กับคำนามเอกพจน์ ถ้าเราตอบข้อ D นะคะ There isn't a pen on the table แปลว่าไม่มีปากกาหนึ่งด้ามบนโต๊ะ ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการวิเคราะห์แบบทดสอบและทำแบบทดสอบในวันนี้ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมเอ่ย คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนในวันนี้จะช่วยให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์แบบทดสอบ เกี่ยวกับ there is there are ได้สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ